สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว kiason channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ขุดสระครับ ขุดสระเพราะว่าดินเราก็ใกล้จะหมดแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ครับ ของการวิ่งดินครับ ของบ่อนี้ครับ นะครับกำลังเข้ามุมสระครับ สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยครับ แฟนเพจบ่าว kiason channel ครับ เข้าไปติดตามกันได้ครับ แล้วก็ขอบคุณการรับชมคลิปครับ แล้วก็สวัสดีไปยังผู้ติดตาม ใกล้จะเป็น100ท่านแล้วครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ นาลอกเสร็จไปแล้วครับ ตรงนั้นครับกำลังเข้ามุมสระครับ ก็เลยเอาแชร์ประสบการณ์ครับ ผมก็ไม่เก่งครับ ขับแมคโครก็พอได้อยู่ครับ วันนี้รถดำวิ่ง 7 คันครับ สระก็ลึกประมาณ 3 เมตรครับ นะครับ สุดบูมเลยครับ ดินค่อนข้างเปียกครับ เพราะว่าถ้าเอาลงไปกว่านี้ก็ลำบากรถไถครับ เพราะว่ารถไถจะดันไม่ได้ครับ ครับเต็มแล้วครับ เสียบางครับ ควันขโมงเลยครับ นัตตี้ครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ขุดสระเข้าวันนี้ ก็งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็จบอยู่ประมาณ ตอนนี้ก็เล่มที่8แล้วครับ800ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ1,000เที่ยวครับ ก็เจ้าซันนี่ก็ตักได้อยู่ประมาณ120เที่ยว130เที่ยวต่อวันครับ เพราะว่ารถดำก็ บางช่วงก็ไม่ทันแมคโครครับบางช่วงก็ ไม่ทันรถดำแล้วแต่จังหวะครับ รถเสียชานไม่ได้มาครับวันนี้ รถเสียชานเสียครับ ถ้าเสียชานมาก็เป็นคันที่8ครับแต่ว่า เมื่อวานนี้วิ่งได้3เที่ยวครับรถเสียชาน ก็อยู่เที่ยวละรถดำเหลือเที่ยวละ120ครับรถดำ แบคโฮก็เหลือ100รถไถก็30 บาทครับรถไถ ส่วนในหน้าก็เอาไปอีก20 บาทครับ ใช่ไหมนี่ผมพูดผิดหรือพูดถูกครับ รถดำ120ในหน้า20 บาทรถไถแบคโฮ เหลือ100ครับ ใส่ดินเยอะครับ นี่ครับ มาครับลุยมุมสระกันต่อครับ ก็ตักไปด้วยแต่งไปด้วยครับ จะได้เสร็จทีเดียวครับ เดี๋ยวจะพาลงมาดูข้างล่างครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มุมสระครับ เจ้าอ้วนครับ มาแล้วครับ เจ้าอ้วน ครับ ตรงนี้เราลอกนาเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ แล้วก็เหลือขุดสระอย่างเดียวครับ นี่ครับ สรุปก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไปครับ ตักดินกันต่อครับ ยกล้อเลย <laughs> นี่ครับ เจ้าอ้วนครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็นานๆขับทีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะขับรถดำครับ แป๊บนึงครับ ไม่เห็นรถดำ ครับ อาจจะย้อนแสงครับฝั่งนี้ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ การเข้ามุมสระครับ ก็ถนัดใครถนัดมันครับ ตัวแรงครับรถดำคันนี้ ฟูโซ่195ครับ 6 สูบครับ มาอีกคันแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องบ่าว kiason channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ